สวัสดีค่ะทุกคน มีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่าแก้วมังกรเนี่ยมันปลูกยากไหม เราก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ยากนะ ให้ดูต้นนี้เป็นตัวอย่าง แต่ว่าโอ้โหกระถินบังหมดแล้ว เห็นลูกแดงๆไหม เห็นลูกแดงๆได้ไหม ก็คือเราปลูกไว้ริมรั้ว ซึ่งริมรั้วเนี่ยมันติดถนนอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ใช้เสาหรอกทุกคน ไม่ได้ใช้เสาเลย นี่ มันเป็นแบบว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคน เอ้ย มันเป็นตอไม้ที่ตายแล้ว <laughs> ทุกคน ต้นไม้ที่เราตัดยอดทิ้งนะคะ มันเป็นต้นคูนแล้วก็ตัดทิ้งนะคะ เพราะว่ามันไปติดเสาสายไฟ คราวนี้ตัดทิ้งเสร็จแล้วตอมก็เป็นแบบเนี้ย แล้วก็เลยเอาแก้วมังกรนะคะ มาปักไว้ เอามาปักไว้เนี่ย ดูสิทุกคน เดี๋ยวให้ดูโคน ซึ่งดูยากลำบากมากเลย มันอยู่ตรงเนี้ยมานานแล้ว ถามว่ามันก็ไม่ต่ำกว่า 1 ปีนะ แต่ก็จำไม่ได้ว่า 2-3 ปีประมาณเนี้ย ทุกคน ซึ่งทีแรกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยงามหรอก นานๆมันจะได้น้ำที ซึ่งหลังประมาณสักเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ฝนมันตกใช่ไหมทุกคน พอฝนตกปุ๊บมันก็เจริญงอกงาม แล้วมันก็ออกลูกทุกคน นี่มีผลผลิตให้เราได้กินแล้ว นี่ พอได้ฝนทีก็อุ้ยออกกันมานงเน่งนงเน่งนงเน่งเลย ต้นนี้ ไอ้ลูกนี้ โอ้ย ลูกนี้แบบว่าเสียดายมากเลย ทุกคนเรามาเห็นช้าไม่รู้ว่าจะเน่าหรือเปล่า แต่เราเดี๋ยวเราก็เก็บไปอยู่ดีแหละ เพราะว่าเสียดาย เดี๋ยวเราลองดูซิว่ามันจะเสียไหม แต่มันน่าจะเสียหมดนะทุกคนเนี่ย เนี่ยแดงแล้วเก็บได้เลย ปลอดสารแน่ๆทุกคน ไม่เคยใส่อะไรเลย ตายแล้วไม่ได้กินทุกคน นี่ โดนเจาะไปแล้ว โดนเจาะไปแล้วทุกคนนี่ อันนี้ไม่ได้กินนะทุกคน มาช้าไปสงสัยไม่นกก็กระรอกอ่ะ เพราะว่าที่บ้านนี่เยอะมาก คราวนี้เสร็จแล้ว อ่ะ ไม่ได้กินตัวนี้ ลูกนี้ทิ้งไป ก็จะมาเจออีก นี่ แดงเลยทุกคน แดงเลย แต่ก็ยังมีอีกที่ยังไม่แดงนะ แดงเลย ปราศจากสารพิษสารเคมี เพราะว่าไม่เคยฉีดยานะคะ ไม่เคยฉีดยาเลย นี่ไม่เคยฉีดยา แล้วก็ไม่เคยใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้น <laughs> ทุกคน นี่ อ่ะ เสร็จแล้ว นี่ บิดเข้ามาอย่างนี้เลย นี่ ได้แล้วหนึ่งลูก ลูกนี้ไม่เสียนะคะ เห็นไหมผิวไม่ได้สวยหรอก ผิวไม่สวยอย่างเงี้ยดี ทุกคนปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเราปลูกเองแล้วก็เราก็จะกินเอง <laughs> นี่ อันนี้ยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะทุกคน เอาไว้อีกสัก 2-3 วันค่อยมาเด็ดละกันลูกเนี้ย เพราะว่าเราเด็ดให้มันแก่ๆจัดๆเลย เรากินเองเราจะได้หวานนะคะ ทุกคน ลูกนี้ เอ้ย ต้นนี้เป็นแก้วมังกรสีแดงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดู อึ๊บ แก้วมังกรสีแดง แก้วมังกรสีแดงนี่ เดี๋ยว เนี่ยคือลูกที่เสียทุกคน ลูกที่เสียที่เรา เอาทิ้งเมื่อกี้เนี้ย ที่มันเป็นรูโบไม่รู้ว่าใครมาลักกิน นะไม่รู้ว่าใครมันมาลักกิน <laughs> ก็ไม่เป็นไรแบ่งๆกันกินไปนะคะ เนี่ยเดี๋ยวก็มีลูกเนี่ยแก่อีกเนี่ยเดี๋ยวก็แก่นะคะ เนี่ย แต่ว่าอันลูกนั้นเดี๋ยวอีกสัก2-3 วันค่อยมาแกะมาเก็บไปแล้วกัน เพราะว่าเก็บให้มันแก่ๆมันจะได้หวานๆนี่เห็นปะ แดงแป๊ด เดินออกมาหน้าบ้านอ้าวแดงแล้วแดงแล้ว เราก็เลย เก็บซะเลย โอเคเนี่ยการปลูกแก้วมังกรมันก็ไม่ได้ยากหรอกทุกคนแล้วแต่ว่าเขาไม่ชอบน้ำแฉะมากนะมันจะเน่านะคะแล้วก็น้ำก็ลดบ้างเป็นบางครั้งอย่างเงี้ยแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยทุกคนไม่ต้องลดเลย ไม่ต้องลดเลยรอฝนอย่างเดียวเลยค่ะทุกคนเนี่ยวิธีการปลูกแก้วมังกรนะปลูกกระหลักง่ายๆอย่างนี้ก็ได้นะคะคือ เหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจปลูกอะทุกคน <laughs> แต่ว่าเขาก็ให้ผลผลิตเรากินตลอดนะ เนี่ยต้นนี้ก็ได้กินหลายลูกแล้วนะ ประมาณนี้แหละทุกคนก็วิธีการปลูกแก้วมังกรก็อย่าไปทำให้มันเป็นเรื่องยากนะคะทุกคนมันก็ปลูก ทิ่มมันไปอ่ะมันก็เป็นมันก็เนี่ยดูสิเนี่ย หญ้ามั่งอะไรมั่งก็ยังอุตส่าห์ได้กินเนอะโอเคก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็ขอบคุณนะคะทุกคนก็ถ้า ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ